การพักกักโรคปลา ปลาคาร์ฟนะครับ เมื่อมีการย้ายบ่อ หรือว่าเราไปซื้อปลาที่ฟาร์มมาใหม่ๆนะครับ เราจะไม่ทำการนำปลานั้นปล่อยรวมกับปลาเก่าในทันทีนะครับ เป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ การทำแบบนี้ มีพี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาถึงอาการปลาป่วยทยอยตายเกิดจากอะไร พอถามนะครับ ก็จะได้คำตอบที่เหมือนๆกันก็คือซื้อปลามาใหม่ แล้วก็ ปล่อยลงบ่อเลย ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นปลาทั้งบ่อนอนก้นบ่อ วันต่อมาตัวเริ่มแดง ตัวเริ่มเปื่อย เริ่มเป็นจ้ำแดง เริ่ม มีการเปื่อยเน่านะครับ หรือตัวเป็นฝ้า แล้วก็ในที่สุดก็ค่อยๆตายกันไปเรื่อยๆนะครับ วงจรนี้ ก็น่าจะประมาณสักเจ็ดวันก็น่าจะ เรียบร้อยครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการแลกเชื้อระหว่างปลาใหม่กับปลาเก่านะครับทำให้เกิดการ ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อเขาจากร้านใช่ไหมครับ เริ่มตั้งแต่อยู่ที่ฟาร์มอ่ะเราไป ชี้เลือกเนี่ยเราก็จะทำการเอากระชอนไปตักเขาใช่ไหมครับไล่ต้อนตักเขานี่เขาก็เครียดแล้วแล้วก็เอาขึ้นมาใส่กระมังเพื่อที่จะเลือกดูใช่ไหมครับ ระหว่างนั้นมีทั้งการโดดมั่งมีอะไรมั่งนะครับเกล็ดลงเกล็ดหลุด เมือกมีการขับเมือกเงี้ยนะครับ อ่าพอเลือกปลาเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ทำการแพ็คแพ็คเดินทางระหว่างที่อยู่ในกล่องเนี่ยกระแทกกระทั้น สิ่งเหล่านี้ทำเป็นสิ่งที่ทำให้ปลาเครียดทั้งหมดครับแล้วก็สามารถทำให้ปลาป่วยได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อมาถึงบ้านเราต้องทำการพักปลาตัวนี้ ในบ่อพักของเราซะก่อน เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตอาการรวมถึงการให้ปลานั้นได้ทำการพักฟื้นตัวเองนะครับรักษาเนื้อรักษาตัว แล้วก็เป็นการ ค่อยๆปรับตัวเข้ากับน้ำที่บ้านเรานะครับ บ่อกักโรคนะครับควรจะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ตามไซส์ตามขนาดของปลาปลาเล็กก็อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ยังไงนะครับมวลน้ำเนี่ยผมว่าไม่ควรจะต่ำกว่าห้าร้อยลิตรนะครับถึงหนึ่งตัน จริงๆอยากให้ถึงหนึ่งตันเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เรื่องของอุณหภูมิที่มันจะสวิงนะครับ กลางวันตอนเย็นกลางคืนนะครับถ้าคนไหนไปพักปลาไว้ในบ่อพักที่มันเล็กๆนะครับมวลน้ำแค่ไม่กี่ลิตรเนี่ยลองคิดดูว่าอุณหภูมิมันจะสวิงเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่งจากปลาที่ไม่ป่วยก็จะทำให้ป่วยได้นะครับ การพักกักโรคปลานะครับมีสูตรต่างๆของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะพูดในส่วนของผม แบบคร่าวๆนะครับ หลักๆเลยก็คือ นำมาปลานำปลานะครับมาไว้ในบ่อพัก โดยที่จะใช้ความเข้มข้นของเกลือนะครับอยู่ที่ หกกิโลต่อน้ำหนึ่งตันนะครับถามว่าเกลือใช้เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะ ยับยั้งแบคทีเรียบางตัวนะครับ ซึ่งผมจะแช่เกลือเนี่ยอยู่ที่สามวันนะครับหลังจากสามวันก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่น้ำสะอาดปกติ แล้วหลังจากนั้นก็จะนำปลาในบ่อนะครับหนึ่งตัว ขึ้นมาใส่ไว้ในบ่อกัก เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ปลานั้นเกิดการแลกเชื้อกันครับซึ่ง ถ้าเกิดการแลกเชื้อกันในในบ่อนี้นะครับ แล้วเกิดแลกเชื้อไม่ผ่านเกิดมีการ แบคทีเรียบูมนะครับอย่างน้อยมันก็ยัง สามารถควบคุมได้ใช่ไหมครับคือยังอยู่ในบ่อยางยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงไปในในบ่อใหญ่ เป็นอะไรก็คือยังเป็นแค่นี้ยังพอที่จะ รักษาอะไรได้นะครับ หลังจากที่ทำการรวมปลา อีกสามวันนะครับ แล้วเราก็สังเกตดูอาการว่าปลาปกติดีไหมว่ายน้ำดีหรือเปล่าเนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่มีจ้ำแดงไม่มีการตกเลือดเส้นเลือดขึ้นนะครับปลาดูร่าเริงแจ่มใสดูกระตือรือร้น ทีนี้ก็จะทำการปล่อยปลาลงบ่อได้ครับ และเพื่อ ความชัวร์นะครับสำหรับผมนะอันนี้คือเวลาที่ผมลงปลาเยอะๆมันเพราะที่ผมเป็นฟาร์มใช่ไหมครับลงปลาเยอะ ผมจะดั้มเกลือลงบ่อเลยครับ อย่างบ่อนี้บ่อสี่สิบตันเนี่ยผมจะลงเกลือเลยที่ความเข้มข้นของเกลือนะครับที่ห้ากิโลต่อน้ำหนึ่งตันเพื่อที่จะหยุดและยับยั้งแบคทีเรียอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็จะเฝ้าสังเกตอาการปลานะครับ สามวันเหมือนกันถ้าสามวันปลายังดูโอเคผมก็จะทำการค่อยๆล้นน้ำไปเรื่อยๆนะครับล้นน้ำเพื่อที่จะเอาเกลือออกนะครับจนอยู่ในปริมาณที่ เราพอใจละ ส่วนใหญ่ผมจะให้เกลืออยู่ในบ่อเหลืออยู่ประมาณสักสามกิโลต่อตันครับหลังจากนั้นก็จะทำการให้อาหารปลาได้โดยการให้อาหารปลาก็จะเป็นการให้เล็กๆให้น้อยๆก่อนนะครับวัน คือค่อยๆให้แล้วก็ค่อยๆดูอาการปลาครับไม่ใช่ว่าพอมาถึงก็ ให้ตูมเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมแบคทีเรียนะครับในช่วงในช่วงของการลงปลาใหม่ อาจจะให้น้อยๆแค่ดูอาการว่าปลาเออสบายดีนะกินขึ้นมากินอาหารนะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะไปอัดอาหารนะครับ อันนี้พูดถึงการกักโรคปลาที่ไม่เยอะนะครับซึ่งมีไม่กี่ตัวแต่ถ้าเกิดเป็นการกักในจำนวนเยอะๆนะครับจะไปกักในบ่อขนาดใหญ่ที่มีระบบกรองนะครับ ซึ่งจะมีการ กักอีกแบบหนึ่ง จะไม่ใช่การกักแบบนี้ครับ หลังจากที่ผ่านไปสัก สี่ถึงห้า วันปลาดู ไม่เป็นไรแน่ๆแล้ว เพราะว่าวงปกติแล้วเนี่ยวงจรของ แบคทีเรียพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะประมาณสักเจ็ดวันครับจะรู้เรื่องถ้าเกิดว่าผ่านพ้นระยะเวลานี้ไปก็น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้ เราอยากจะอาหารก็เต็มที่ครับทีนี้ เรื่องของสูตรของการกักโรคนะครับ นอกจากเรื่องของแบคทีเรียจะมีเรื่องของ ปรสิตด้วยนะครับ ที่เราจะทำการ กำจัดปรสิตก่อนที่จะลงไปในบ่อเลี้ยงของเรา ซึ่งการที่เราจัดการใน บ่อกักมันง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราไปทำในบ่อเลี้ยงเนี่ย มันจะเปลืองยานะครับ เอาง่ายๆครับ ตอนแรกนะครับว่าจะพาไปดูปลาใหม่ที่บางกอกฟาร์มนะครับ ตอนนี้ปลายังไม่พร้อมนะครับ ประมงเขายังไม่ได้ปลดกักนะครับ เลยยังไม่สามารถเข้าไปดูปลาได้นะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าปลาพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลา น่ารักน่ารักที่บางกอกฟาร์มครับ ช่วงนี้ปลาที่ร้านนั้นเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้เข้าปลาชุดใหม่ยังไม่เข้านะครับ ยังเหลือน้อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับซาไกชุดใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับ ติดตามได้เรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ